นี้เป็นธรรมะอันไม่ประเสริฐในบุคคลนั้นมีความว่าข้อปฏิบัติผิดนี้เป็นธรรมะอันไม่ประเสริฐ เป็นธรรมะของคนพาลเป็นธรรมะของคนหลงเป็นธรรมะของคนไม่รู้เป็นธรรมะของคนมีถ้อยคำดิ้นได้ไม่ตายตัวเนี่ยนะเรียกว่าเป็นคนอะไร หน้ามือเป็นหลังมือนะเป็นคนพลิกแพลงพลิกแพลงกันนั่นแหละ สำนวนไทยว่าคนกระล่อนนั่นงั้น ในบุคคลนั้นเพราะฉะนั้นจึงชื่อว่านี้เป็นธรรมะอันไม่ประเสริฐในบุคคลนั้น นะสรุปในคาถาก็คือว่าคำสั่งสอนทั้งทางปริยัติทางปฏิบัติของผู้ประกอบเนืองๆในเมถุนธรรมย่อมเลอะเลือน และบุคคลนั้นก็ปฏิบัติผิดคือไปประพฤติอกุศลกรรมบทนี้เป็นธรรมะไม่ประเสริฐคือเป็นความปฏิบัติผิดในบุคคลนั้น คาถาต่อไปว่าบุคคลใดเป็นผู้เดียวเที่ยวไปในเบื้องต้น ย่อมเสพเมถุนธรรมบัณฑิตทั้งหลายกล่าวบุคคลนั้นว่าเป็นปุถุชนคนเลวในโลก เหมือนยวดยานที่หมุนไปผิดฉะนั้นเนี่ยนะอันนี้ก็ว่า ตำหนิว่าพระภิกษุเลยนั่นแหละนะที่ศึกมหาลาเพศไปเนี่ยนะ ก็ กลับไปซ่องเสพเมถุนธรรมก็เรียกว่าปุถุชนคนเลวมากเลยนะตำหนิแรง คำว่าเป็นผู้เดียวเที่ยวไปในเบื้องต้นเนี่ยนะคือตอนแรกนะเบื้องต้นก็คือตอนแรกนะตอนแรกก็เที่ยวไปแต่คนเดียวว่างั้น เป็นผู้เดียวเที่ยวไปในเบื้องต้นด้วยเหตุสองประการคือด้วยส่วนแห่งบรรพชาหนึ่งด้วยการละคลุกคลีด้วยหมู่นี่หนึ่ง ที่ว่าเป็นผู้เดียวเที่ยวไปในส่วนเบื้องต้นด้วยบรรพชาคือการบวชเนี่ยเป็นอย่างไรบอกว่าบุคคลเนี่ยตัดกังวลในคารวาสทั้งหมดในตอนแรกนะตัดกังวลคารวาสตัดกังวลในบุตรภริยาตัดกังวลในญาติตัดกังวลในมิตรอมาตย์ตัดกังวลในความสั่งสมปลงผมและหนวดนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตเข้าถึงความเป็นผู้ไม่มีกังวลเป็นผู้เดียวเที่ยวไป คืออยู่นะเปลี่ยนอิริยาบถประพฤติรักษาเป็นไปให้เป็นไปยังอัตภาพให้เป็นไปเนี่ยนะแต่ว่าสมัยนี้เชื่อไหมว่านักบวชพ่อลูกอ่อนมีแล้ว อยากกับเมียลูกยังอ่อนเอาลูกไปไหนก็เอาอุ้มลูกไปด้วยนะมีสมัยใหม่ไฮเทคมีหมดอ่ะ อันนี้พูดถึงว่าเที่ยวไปแต่ผู้เดียวนะ ไหนนะ เป็นผู้เดียวเที่ยวไปในเบื้องต้นด้วยการละการคลุกคลีด้วยหมู่เนี่ยเป็นอย่างไรเนี่ยนะคือตอนแรกผู้เดียวก็คือวิเวกนะได้กายวิเวกว่าบุคคลนั้นบวชแล้วอย่างนั้นเป็นผู้เดียวซ่องเสพเสนาสนะอันเป็นป่าละเมาะและป่าทึบอันสงัดมีเสียงน้อยปราศจากเสียงกึกก้องปราศจาก ชนผู้สัญจรไปมาเป็นที่ควรทำกรรมลับของมนุษย์สมควรแก่การหลีกเร้น ภิกษุนั้นก็เดินผู้เดียวยืนผู้เดียวนั่งผู้เดียวนอนผู้เดียวเข้าบ้านบิณฑบาตผู้เดียวกลับผู้เดียว นั่งในที่หลีกเร้นแต่ผู้เดียวอธิษฐานจงกรมผู้เดียวเป็นผู้เดียวเที่ยวไปอยู่เปลี่ยนอิริยาบถประพฤติรักษาเป็นไปให้เป็นไปชื่อว่าเป็นผู้เดียวเที่ยวไปในเบื้องต้น อันนี้เรียกว่าชื่อว่าเป็นผู้เดียวในเบื้องต้นด้วยการละการคลุกคลีด้วยหมู่นะเรียกว่าตอนแรกเที่ยวไปผู้เดียวด้วยการบวชและก็อยู่ผู้เดียวจริงๆบุคคลใด ย่อมเสพเมถุนธรรมเนี่ยนะก็คือความว่าบุคธรรมะของอสัตบุรุษเนี่ยนะบอกว่าบุคคลใดย่อมซ่องเสพเมถุนธรรมความว่าสมัยต่อมาบุคคลนั้นบอกคืนพระพุทธเจ้า บอกว่าบอกคืนพระพุทธเจ้าแล้วบอกคืนพระธรรมบอกคืนพระสงฆ์บอกคืนสิกขาเรียกสมัยใหม่เรียกว่าศึกเนี่ยนะศึกก็จริงๆก็มาจากคำเต็มว่าลาสิกขาก็คือบอกเลิกประพฤติอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาแล้วบอกว่าพอแล้วนะ สำนวนว่าพอกันทีพระพุทธเจ้าพอกันทีพระธรรมพอกันทีพระสงฆ์พอกันทีศีลสมาธิปัญญาไม่เอาแล้วเนี่ยนะพันก็เลยเวียนกลับมาเป็นฆราวาส ก็ย่อมเสพซ่องเสพหมกมุ่นเฉพาะซึ่งเมถุนธรรมเพราะฉะนั้นบุคคลใดย่อมซ่องเสพเมถุนธรรมบุคคลนั้นเนี่ยนะ เป็นเหมือนยางอ่ะเหมือนยานพาหนะที่หมุนไปผิดฉะนั้นนะ คำว่ายานก็ยกตัวอย่างยานช้างยานม้ายานโคยานแกะยานแพะยานอูฐยานลา สมัยใหม่ก็รถนั่นแหละสมัยใหม่นะพวกรถพวกมอเตอร์ไซค์พวก รถยนต์รถเก๋งรถปิกอัพพวกหลายเนี่ยที่หมุนไปคือที่เขาไม่ได้ฝึกไม่ได้ฝนไม่ได้อบรมย่อมแล่นไปผิดหมายนี้ก็เหมือนกับว่าขับรถโดยที่ไม่ได้ไม่รู้วิธีขับนะขึ้นขับไปได้ เพราะฉะนั้นไอ้รถที่มันหมุนไปผิดเป็นยังไง อันนะเคยเห็นคนขับรถใหม่ๆไหมขึ้นไหนตรงไหนได้บ้างอ่ะ คนขับรถไอ้ที่ว่าขึ้นขับเองเลยนะ ก็บอกว่าขึ้นตอไม้บ้างกองหินบ้างที่ไม่เรียบทำลายยานบ้างเดี๋ยวนะผู้ขับขี่บ้าง แล้วก็บางทีก็พาไปตกเหวบ้างก็มีใช่ไหมตกเหวตกเขาตกถนนชนฝาบ้านชนสารพัดนั่นแหละพวกที่ไม่เป็นนะเหมือนยานที่หมุนไปผิดอ่ะคุณชูเคยไหมตอนขับใหม่ๆนั่นนะ หมุนไปเรื่อยนะ นั่นนะเพราะฉะนั้นยานนั้นอ่ะที่หมุนคือที่เขาไม่ได้ฝึกฝนไม่ได้หัดไม่ได้ฝึกฝนไม่ได้อบรมเนี่ยนะย่อมแล่นไปผิดทางฉันใด บุคคลนั้นหมุนไปผิดเปรียบด้วยยานที่หมุนไปผิดย่อมถึงทางผิดคือ นะถ้าเป็นอย่างนั้นหลังจากนั้นก็เกิดมิจฉาทิฏฐิใช่ไหม ผู้ที่เป็นอย่างนี้ <coughs> นี่มีปัญหาไปนิดหนึ่ง มันคำว่ายานเนี่ยนะคำว่ายานที่หมุนไปผิดก็คือเช่นยานช้างยานม้ายานโคยานแกะยานแพะยานอูฐยานลาที่หมุนไปอ่ะ คือที่เขาไม่ได้ฝึกหัดไม่ได้ฝึกฝนไม่ได้อบรมย่อมเล่นไปผิดทาง ย่อมขึ้นบนตอไม้บ้างกองหินบ้างที่ไม่เรียบทำลายยานบ้าง ทำลายผู้ขับขี่บ้างตกไปในเหวบ้างนะทำลายทั้งยานทั้งผู้ขับขี่ก็เหมือนกับคนที่ฝึกขับรถใหม่ๆเนี่ยนะไปทำเข้าชนกองดินชนต้นไม้ชนเสาไฟฟ้าตกถนนเป็นต้นเนี่ยนะ ยานนั้นอ่ะที่หมุนคือที่เขาไม่ได้ฝึกไม่ได้ฝนไม่ได้อบรมย่อมเล่นไปผิดทางฉันใด บุคคลนั้นก็หมุนไปผิดเปรียบเหมือนยานที่หมุนไปผิดย่อมถึงทางผิดคือถึงมิจฉาทิฏฐิ ถึงมิจฉาทิฏฐิ อะไร บุญปฏิเสธบาปไม่เชื่อบุญไม่เชื่อบาปเลยนะ บางพวกก็เป็นมิจฉาสังกัปปะใช่ไหม คือดำริที่เป็นกามวิตกพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกนะมิจฉาวาจาก็พูดเท็จพูดคำหยาพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อ นะกายทุจ มิจฉากัมมันตะก็คือเนี่ยปาณาติบาตอทินนาทานกาเมสุมิจฉาจารมิจฉาอาชีพก็ประกอบอาชีพที่ กล่าวไปแล้วนั่นแหละคืออาชีพทำปาณาติบาตเป็นต้นเนี่ยนะ อันบางพวกก็มิจฉาวายามะมิจฉาวายามะก็คือเจริญบาปเจริญอกุศลอย่างเดียวมิจฉาสติก็ หลงลืมคำสอนทั้งหมดมิจฉาสมาธิก็จิตเป็นไปกับอกุศล เพราะฉะนั้นบุคคลที่เป็นไปในมิจฉามรรคเหล่านี้ ก็ฉันนั้นเหมือนกันยานนั้นที่หมุนไปผิดคือที่เขาไม่ได้ฝึกหัดไม่ได้ฝึกฝนไม่ได้อบรมย่อมขึ้นตอไม้บ้างขึ้นกองหินบ้างขึ้นที่ไม่เรียบร้อยฉันใด บุคคลนั้นหมุนไปผิด เปรียบเหมือนยานที่หมุนไป ย่อมขึ้นสู่กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่เป็นทุจริตเนี่ยนะปาณาติบาตอทินนาทานกาเมสุมิจฉาจาร มุสาวาทปิสุนาวาจาพุสวาจาสัมผัปปลาปะอภิชาพยาบาทมิจฉาทิฏฐิ สังขารกามคุณห้านิวรณ์อันไม่สม่ำเสมอฉะนั้นตกลงก็หันไปทำชั่วทางกายทางวาจาทางใจประพฤติล่วงอกุศลกรรมบท10เนี่ยนะหมกมุ่นในกามคุณห้า นิวรณ์ห้ากลุ่มรุมเพราะฉะนั้นบุคคลนี้ก็เหมือนกับยานที่หมุนไปผิดคือที่เขาไม่ได้ฝึกไม่ได้ฝึกฝนไม่ได้อบรมย่อมทำลายแม้ผู้ขับขี่ฉันใด บุคคลนั้นก็ย่อมหมุนไปผิดเปรียบเหมือนยานที่หมุนไปย่อมทำลายตนในนรกนะ ที่ไปทำความชั่วทางกายวาจาใจเป็นล่วงอกุศลกรรมบทหมกมุ่นในกามนิวรณ์กลุ่มรุมนะเพราะฉะนั้นก็เลยทำลายตัวเองในนรกบ้าง ทำลายตนในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานบ้างทำลายตนในเปรติวิสัย ในมนุษย์ ทำลายตนในเทวโลกบ้างฉันนั้น นะเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็ นะเสียหายแก่ชีวิตเป็นอย่างมากนะ ก็ในที่สุดก็ตกอบายไปนะก็เหมือนกับเดรัจฉานที่เราได้ยินอยู่ตอนนี้นะอดีตมันก็เคยเป็นนักบวชเก่ามาทั้งนั้นแหละนะ คือในสมัยพระพุทธเจ้าที่ พระพุทธเจ้าในอดีตนะไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วก็คงอาจจะเคยไปบวชแต่ว่า ตอนหลังก็ผิดเพี้ยนไปเนี่ยนะหันไปทำบาปทำอกุศลก็อย่างนี้แหละ ยานที่หมุนไปคือที่เขาไม่ได้ฝึกฝนไม่ได้ฝึกหัดไม่ได้อบรมย่อมตกเหวบ้างฉันใด บุคคลนั้นก็หมุนไปผิดเปรียบเหมือนยานที่หมุนไปเนี่ยย่อมตกไปสู่เหวคือชาติบ้าง นะเกิดมาแล้วงั้น ตกไปสู่เหวคือชราตกไปสู่เหวคือพยาธิตกไปสู่เหวคือมรณะ ตกไปสู่เหวคือโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสสรุปก็คือตกลงสู่ในกองทุกข์นะ เหมือนกับที่ อดีตชาติเนี่ย สานุ สมัยพุทธกาล ตัวแมลง นะตัวแมลงนี่รบกวนน่าดูเลยนะ จริงแค่นิดเดียวนะไม่น่าติดติดดับดับเลย หนึ่ง สอง สาม ในเรื่องของพระสานุเนี่ยนะตอนที่ท่านยังเป็นสามเณรเนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งท่านเป็นหนุ่มแล้ว อายุได้ครบบวชพอดีแต่ท่านไม่อยากบวชต่อท่านอยากสึก พอท่านอยากสึกท่านก็กลับไปหาแม่ <coughs> ทีนี้ท่านเนี่ยมีแม่ในอดีตชาติแม่ในอดีตชาติเนี่ยเป็นยักษ์ ตอนที่ท่านไปนั่งรออยู่ที่บ้านรอแม่เนี่ยนะจะสึกอ่ะจะบอกแม่จะลาแม่สึกอ่ะ เสร็จแล้วแม่ก็บอกว่าเดี๋ยวฉันอาหารก่อนนะค่อยสึกเหมือนกันค่อยว่ากันอีกทีนึง ท่านพระสานุก็รอแม่ก็ทำกับข้าวไอ้ระหว่างที่ รอนั่นแหละ แม่ในอดีตชาติที่เคยเป็นยักษ์ก็มาสิงเลยนะมาเข้าสิง แล้วก็สั่งคนที่อยู่รอบๆอย่าให้สานุท่านสึกนะ เนี่ยนะอย่าให้ท่านสึกเสร็จแล้ว พอยักษ์เนี่ยออกไปเนี่ยนะท่านพระสามเณรสานุก็รู้ตัวขึ้น พอรู้ตัวก็เห็นแม่เนี่ยร้องไห้ นะ ทีนี้สานุสามเณรนี่ก็ถามแม่ว่าแม่จ๋าคนทั้งหลายเขาร้องไห้เนี่ยนะเขาก็ร้องไห้ถึงคนที่ถึงถ้าเป็นอยู่ก็คือร้องไห้ถึงคนที่จากไปที่ไปที่ไกลเนี่ยนะหรือร้องไห้ถึงคนตายแต่ฉันเนี่ยก็ไม่ได้ไปไหนฉันก็ไม่ได้ตายเนี่ยทำไมแม่จึงร้องไห้ถึงฉัน แม่ก็บอกว่า เขายกออกจากเท่ารึงแล้วเนี่ยนะยังย้อนกลับมาหาเท่ารึงตามเดิมเนี่ย ยกออกจากของร้อนแล้วยังตกมาสู่ของร้อนอีกนะแม่ก็ร้องไห้ถึงคนนั้นนั่นแหละ ตอนหลังท่านก็ตัดสินใจว่าไม่สึกละไม่สึกท่านก็บวชตอนหลังก็เป็นพระอรหันต์ นี่เป็นพระอรหันต์ที่มีความสามารถแสดงธรรมมากนะ พันการถือว่าการสึกในศาสนานี้ก็ถือว่าเป็นความผิดที่เรียกว่าน่ากรุณาเป็นอย่างมากสำหรับบุคคลนั้นนะ ก็เหมือนว่า มาประกอบในอริยทรัพย์คืออริยทรัพย์คือศรัทธาคือหิริโอตตัปปะอริยทรัพย์คือศีลสมาธิปัญญา เป็นต้นเนี่ยแล้วก็ทิ้งอริยทรัพย์เหล่านั้นนะหันมาก่อกรรมทำความชั่วเรียกว่ากลับมาเป็นคนยากคนจนคนยากไร้ตามเดิมเนี่ยคือทิ้งอริยทรัพย์ออกไป เมื่อทิ้งอริยทรัพย์อย่างนี้แล้วเขาก็มากไปด้วยความเลวทางกายทางวาจาทางใจล่วงอกุศลกรรมบทถูกนิวรณ์ห้ากลุ่มรุมหมกมุ่นในกามคุณ เพราะนั้นแหละก็ทำให้เขาเนี่ยกลับไปเกิดในนรกเปรตอสุรกายและสัตว์เดรัจฉานแต่ก็มีบ้างนะที่มาเกิดในมนุษย์และเทวดา ถึงมาเกิดอย่างนั้นอีกก็ตกอยู่อำนาจของชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสก็เหมือนตกเหวเลยแหละ นะ คำว่าบัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่าเป็นปุถุชนคนเลวเนี่ยนะอันนี้ก็เป็นคนเลวว่างั้นคำว่าปุถุชนเนี่ยคือยังไง นะมาวิเคราะห์คำว่าปุถุชนนะ คำว่าปุถุชนเนี่ยเพราะอาจว่าอะไรคำว่าปุถุชนเนี่ยเพราะอาจว่ายังกิเลสหนาให้เกิด กิเลสหนามันไม่ค่อยบางนะอะไรถ้าบางๆอ่ะ ก็แสดงว่าไม่หนา เช่นเมฆบางอ่ะนะเมฆบางอะไรบางฝนบางเงินบางเป็นต้นเนี่ยก็แสดงว่ามันไม่หนาถ้ากิเลสบางก็คือกิเลสไม่ค่อยเกิดอ่ะถ้ากิเลสหนามันก็เกิดบ่อยเกิดมากเกิดเนืองเนืองเกิดหนาแน่นเนี่ยนะเดี๋ยวก็โลภเดี๋ยวก็โกรธเดี๋ยวก็หลงเดี๋ยวก็โลภเดี๋ยวก็โกรธเดี๋ยวก็หลงหมกมุ่นอยู่งั้นแหละเรียกว่ากิเลสหนาเกิด หรือเพราะอาจว่าคำว่าปุถุชนเพราะมีสักกายทิฏฐิที่ยังไม่ได้กำจัดเนี่ยหนาแน่นแย่เข้าไปตรงไหนก็อัดก็เราก็ของเราทั้งหมดอะนะ เนี่ยเราเนี่ยก็เราอะก็เราอะก็อยู่แต่เรานี่แหละอัตตาของเราเนี่ยแหละ ตาเป็นเราเนี่ยนะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอัตตาอัตตาอยู่ในรูปสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยนั้นพวกนี้ก็ มีสักกายทิฏฐิที่ยังไม่ได้กำจัดเนี่ยหนาแน่นอย่างมาก ปฏิญาณต่อศาสดามากเนี่ยนะ คำว่าปฏิญาณต่อศาสดามากนะเดี๋ยวก็นับถือศาสดาหนึ่งเดี๋ยวก็หันหน้านับถือเรียกว่าหาอาจารย์มากนะถ้าเป็นสมัยพุทธกาลเนี่ยเดี๋ยวก็จากลัทธิหนึ่งสู่ลัทธิหนึ่งจากลัทธิหนึ่งสู่ลัทธิหนึ่งหาอาจารย์คนแล้วคนเล่าอาจารย์คนแล้วคนเล่าแปลว่าแงนหน้าดูหน้าศาสดามากอ๋อไปเรื่อยนั่นแหละ เพราะอาจว่าอันคติทั้งปวงเนี่ยร้อยรัดมากคติทั้งปวงก็คติห้านะนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานมนุษย์เทวดาเนี่ยเขาก็จากคติหนึ่งสู่คติหนึ่งจากคติหนึ่งสู่คติหนึ่งอ่ะอันปุถุชนเนี่ยก็คือผู้ที่โหมีคติไม่มีที่จบไม่มีที่สิ้นเนี่ยนะ มีคติเนี่ยร้อยเอาไว้เป็นอันมากสำนวนว่าร้อยเป็นพวงๆเลยเหมือนกัน เพราะอัตถว่าเป็นผู้อันอภิสังขารต่างๆปรุงแต่งไว้มากปุถุชนคือคนทำกรรมไว้มากอ่ะเรียกว่าผู้มีกรรมอ่ะนะทำทั้งกายกรรมวจีกรรมทำทั้งมโนกรรมเนี่ยนะทำกรรมไว้เยอะเนี่ยนะกรรมทั้งอดีตเนี่ยนะกรรมที่เฉพาะชาตินี้ก็บานเนี่ยนะเกิดมากี่สิบปีก็ทำกรรมมาเท่านั้นแหละและอดีตชาติอ่ะเป็นไรไม่รู้กี่หมื่นกี่ล้านกี่โกฏกับตลอดเป็นอสงไขยเป็นอเนกเนี่ยนะมันทำกรรมไว้บานเลยทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเนี่ยกรรมที่ไม่ทำก็คือโสดาปัตติมรรคที่เหลือทำไม่หมดอ่ะรองลงมากว่านั้นนะทำมาหมดอ่ะทั้งชั่วทางกายวาจาใจทานศีลภาวนาเอาหมดอ่ะนะทำทั้งดีทั้งชั่วเดี๋ยวก็หัวเราะเดี๋ยวก็ร้องไห้เดี๋ยวก็ทำบุญเดี๋ยวก็ทำบาปอยู่งี้แหละ ชื่อว่าปุถุชนเพราะอัตถาว่าเป็นผู้ลอยไปตามโอคะกิเลสต่างๆเนี่ยเป็นอันมากนะเดี๋ยวกาโมคะพัดไปทีหนึ่งเดี๋ยวภโวคะพัดไปทีหนึ่งเดี๋ยวทิโถคะพัดไปทีหนึ่งก็จมอยู่อวิชชานั่นแหละอวิชชามันพาล่องลอยไปเรื่อยนะเลยเรียกว่าปุถุชน หรือชื่อว่าปุถุชนเนี่ยเพราะอัตถาว่า เป็นผู้เดือดร้อนด้วยความเดือดร้อนต่างๆมากนะก็เห็นไหมปุถุชนสงบร่มเย็นอยู่ผาสุขสบายเนี่ยนะไม่ค่อยมีหรอกไม่ร้อนเรื่องหนึ่งก็ร้อนเรื่องหนึ่งไม่ทุกเรื่องหนึ่งก็ทุกอีกเรื่องหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเขาจึงเร่าร้อนมากเดือดร้อนด้วยความเดือดร้อนต่างๆก็เป็นผู้กำหนัดปรารถนายินดีติดใจลุ่มหลงเกี่ยวข้องพัวพันอยู่ในกามคุณห้ามากนะแสดงว่า ต้องการแต่รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เนี่ยหมกมุ่นอยู่กับสิ่งนี้แล้วก็ถูกนิวรณ์ห้าเนี่ยร้อยรัดปกคลุมหุ้มห่อปกปิดปิดบังครอบงำเอาไว้มาก นะ ก็ปุถุชนเนี่ยไหมพอเขาเครียดเขาไปทำไงนะ ก็ไปแก้ด้วยให้เกิดกามราคะนิวรณ์แทนพอกามราคะนิวรณ์นะก็หมุนอ่ะจริงๆอ่ะปุถุชนเนี่ยเขาไม่ได้ปิดนิวรณ์นะแต่ว่าสลับนิวรณ์เกิดนะจากนิวรณ์หนึ่งไปนิวรณ์หนึ่งจากนิวรณ์หนึ่งไปนิวรณ์หนึ่งนะหมุนเวียนเปลี่ยนนิวรณ์ไปเรื่อยพอเครียดก็ไปหาอะไรให้โลภะเกิดพอโลภะเกิดไปนานๆเข้าเครียดอีกแล้วไปหาอะไรอีกเนี่ยนะไปหลับบ้างไปอะไรบ้าง อันบัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่าเป็นปุถุชนคนเลวมีความว่า บอกพูดแสดงแถลงอย่างนี้ว่าเป็นปุถุชนคนเลวทรามต่ำช้าสกปรกต่ำต้อยเพราะฉะนั้นบัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่า ผู้ใดบุคคลใดเนี่ยเป็นผู้เดียวเที่ยวไปในเบื้องต้นผู้เดียวด้วยการบวชผู้เดียวด้วยการอยู่แต่ผู้เดียวเนี่ยนะ แล้วก็ตอนหลังก็มาซ่องเสพเมถุนธรรมบัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่านั่นเป็นปุถุชนนะคนหนาว่างั้นเนี่ยเป็นคนหนาด้วยกิเลสเป็นต้นเนี่ย แล้วก็เป็นคนเลวในโลกเหมือนยวดยานที่หมุนไปผิดนะถามว่าหมุนไปผิดยังไงก็ พอสึกเข้าไปแล้วก็ไปทำความชั่วทางกายทางวาจาทางใจประพฤติล่วงอกุศลกรรมบทมันก็ตกไปในเหวคือนรกเปรตอสุรกายเทวดาถ้าทำบุญบ้างก็มาเกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นเทวดาแต่ว่าทั้งหมดนั้นก็คือไปสู่ชาติชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสและอุปายาสนั่นเอง คาถาต่อไปว่ายศและเกียรติในกาลก่อนของภิกษุนั้นย่อมเสื่อมไป ภิกษุเห็นความเสื่อมนั้นแล้วพึงศึกษาเพื่อละเมถุนธรรมเสียเนี่ยนะ คือก็เรียกว่าเกียรติยศที่เคยมีในกาลก่อนในสมัยบวชเนี่ยหายไปหมดเลย คำว่าเกียรติยศในกาลก่อนของภิกษุนั้นย่อมเสื่อมไปคำว่ายศยศคืออะไรยศก็คือภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้อัญชนทั้งหลายสักการะเคารพนับถือบูชานอบน้อมแล้วเป็นผู้ได้ ปัจจัยสี่นะคือจีวรบิณฑบาตเสนาสนะคีลานะปัจจัยเภสัชบริขารในกาลก่อนคือในคราวเป็นสมณะนี้เรียกว่ายศก็คือคนเขาเคารพนับถือนับหน้าถือตาบูชาหาข้าวของเครื่องใช้มาโอ้ยมาเทินให้เต็มไปหมดเลย คำว่าเกียรติเกียรติก็คือชื่อเสียงนะว่าภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้อัญชนทั้งหลายสรรเสริญเกียรติคุณว่านะสมัยก่อนเคยมีเกียรติว่าเนี่ยเป็นบัณฑิตนะเป็นผู้ฉลาดมีปัญญาเป็นพหูสูตรมีถ้อยคำไพเราะมีปฏิภาณดีมีการทรงจำพระสูตรจำพระวินัยจำเป็นพระธรรมกถึกเป็นผู้อยู่ป่าเป็นวัดถือบิณฑบาตเป็นวัดทรงผ้าบังสกุลเป็นวัดถือไตรจีวรเป็นวัดเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัดนะก็คือถือรักษาธุดงค์นะว่าแต่ก่อนเนี่ยท่านเป็นผู้มีปัญญานะฉลาดทรงจำพระไตรปิฎกงั้น ขณะเดียวกันก็เป็นพระที่ถือธุดงค์เคร่งครัดนะฉันเรียกว่า ฉันอาสนะเดียวอยู่ในเสนาสนะตามที่เขาจัดให้เมื่อก่อนเนี่ยนะได้รูปฌานคือปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานหรือ จตุตถฌานหรือได้อรูปฌานคืออากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะอันนี้เรียกว่าเกียรติในก่อนนะเมื่อก่อนนี่อุ้ยดีมากเป็นคนฉลาดมีปัญญาทรงจำพระไตรปิฎกรักษาธุดงค์เคร่งครัดได้รูปฌานอรูปฌานนี่เรียกว่าเกียรตินะเกียรติที่เขาเคยยกย่องอ่ะ คำว่ายศและเกียรติยศก็คือเขานับถือมากเกียรติก็คือชื่อเสียงโด่งดังเนี่ยนะในกาลก่อนของภิกษุนั้นย่อมเสื่อมไปความว่า สมัยต่อมาภิกษุนั้นบอกคืนคือลาพระพุทธเจ้าลาพระธรรมลาพระสงฆ์ลาสิกขาก็คือสึกสมัยนี้เรียกว่าสึกเวียนกลับมาเป็นคฤหัสถ์ ยศและเกียรตินั้นย่อมเสื่อมไปคือเสื่อมรอบสิ้นไปหมดไปสูญไปสลายไป คำว่าภิกษุเห็นความเสื่อมแม้นั้นแล้วพึงศึกษาเพื่อละเมถุนธรรมเสียเนี่ยนะถ้ารู้ว่ามันเสียหายนะ ก็เสื่อมแม้กระทั่งปัจจัยสี่เสื่อมแม้กระทั่งคุณธรรมที่เคยมีในก่อนหมดเพราะฉะนั้นก็เห็นความเสื่อม คำว่านั้นคือภิกษุนั้นเห็นพบเทียบพิจารณาทำให้แจ้ง ทำให้แจ่มแจ้งซึ่งสมบัติและวิบัติ สมบัติก็คือชื่อเสียงเกียรติยศในตอนบวชนะวิบัติคือเมื่อสึกก็เสียหาย อย่างที่กล่าวไป เพราะฉะนั้นยศและเกียรติในกาลก่อนคือในคราวเป็นสมณะว่ากลายเป็นคนเสื่อมยศและเสื่อมเกียรติของภิกษุผู้บอกคืนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ลาสิกขาเวียนมาเป็นคฤหัสถ์ในภายหลังเพราะฉะนั้นเห็นความเสื่อมเห็นความเสื่อมตอนสึกมาเห็นความเจริญในตอนบวชนะ นั้นก็พึงศึกษาสิกขาสามเพื่อละเมถุนธรรม คำว่าศึกษาสิกขาสามเนี่ยนะก็คือศึกษาอธิศีลสิกขาอธิจิตตสิกขาและอธิปัญญาสิกขา คือถ้ารู้ว่าตัวเองจะต้องเสื่อมอย่างนี้รีบเพียรเจริญไตรสิกขานะว่างั้น ถ้าเจริญไตรสิกขาจนเพียบพร้อมบริบูรณ์ก็จะพ้นจากสิ่งเหล่านี้อย่างนั้น สิกขาสามก็อธิศีลสิกขาเป็นไฉน ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีศีลสำรวมแล้วด้วยความสำรวมในพระปาติโมกข์ถึงพร้อมด้วยอาจาระและโคจร เห็นภัยในโทษทั้งหลายแม้มีประมาณน้อยสมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย ศีลขันธ์น้อยศีลขันธ์ใหญ่ศีลเป็นที่ตั้งเป็นเบื้องต้นเป็นเครื่องประพฤติเป็นความสำรวมเป็นความระวังเป็นปากเป็นประธานแห่งความถึงพร้อมแห่งกุศลธรรมทั้งหลายนะว่าอธิศีลสิกขาเนี่ยเป็นเบื้องต้นแห่งกุศลเปรียบเหมือนแผ่นดินใช่ไหมเป็นที่เจริญงอกงามแห่งต้นไม้ใบหญ้าแห่งคนสัตว์ของเลี้ยงทั้งหลายเนี่ยก็อาศัยแผ่นดินเนี่ยอยู่ฉันใดสมถวิปัสสนาทั้งหลายก็เจริญงอกงามอยู่บนแผ่นดินฉันนั้นเนี่ยนะ นั่นอธิศีลสิกขาจึงเป็นประธานแห่งความถึงพร้อมแห่งกุศลธรรมทั้งหลาย อธิจิตตสิกขาเป็นไฉนอธิจิตนะก็คือภิกษุในธรรมวินัยนี้สงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรมบรรลุปฐมฌานมีวิตกวิจารมีปีติและสุขอันเกิดจากวิเวกอยู่อย่างนี้แหละเรียกว่าอธิจิตตสิกขา ก็คือปฐมฌานนะเพราะวิตกวิจารสงบไปบรรลุทุติยฌานอันมีความผ่องใสแห่งจิตในภายในเป็นธรรมะเอกผุดขึ้นไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีปีติและสุขเกิดแต่สมาธิอยู่ อันทุติยฌานก็ชื่อว่าเป็นอธิจิตตสิกขา เพราะปีติสิ้นไปมีอุเบกขามีสติสัมปชัญญะเสวยสุขด้วยนามกายบรรลุตติยฌานที่พระอริยะทั้งหลายสรรเสริญว่าเป็นผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้มีอุเบกขามีสติอยู่เป็นสุขนะอันตติยฌานก็เป็นอธิจิตตสิกขาเหมือนกัน เพราะละสุขละทุกข์และดับโสมนัสโทมนัสก่อนๆได้บรรลุจตุตถฌานอันไม่มีทุกข์ไม่มีสุขมีอุเบกขาเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์อยู่นี้เรียกว่าอธิจิตตสิกขา อันที่กล่าวไปก็คือฌานสี่นะตั้งแต่ฌาน1 2 3 4นี้เรียกว่าอธิจิตตสิกขา ส่วนอธิปัญญาสิกขาเป็นไฉนภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีปัญญาประกอบด้วยปัญญาอันให้ถึง ความเกิด อันให้ถึงการรู้ความเกิดและความดับอันเป็นอริยะ รู้ความเกิดแห่งขันธ์ห้ารู้ความดับแห่งขันธ์ห้าเนี่ยนะรู้ความเกิดแห่งขันธ์ห้าด้วยอาการ25รู้ความดับแห่งขันธ์ห้าด้วยอาการ25รู้ความเกิดความดับแห่งขันธ์ห้าด้วยอาการ50เนี่ยอันการรู้ความเกิดอย่างเงี้ยละอุเฉททิฏฐิรู้ความดับละสตสัสตทิฏฐิรู้ความเกิดก็รู้สมุทัยสัจรู้ความดับก็รู้นิโรธสัจเนี่ยนะไอความรู้เหล่านี้ที่เป็นอริยะชำระกิเลสให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ อันถ้ารู้อย่างนี้ก็จะรู้ชัดตามเป็นจริงว่านี้ทุกข์นี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาถ้าบรรลุอริยสัจอย่างนี้ก็ต้องรอบรู้ว่านี้อาสวะ นี้เหตุให้เกิดอาสวะนี้ความดับอาสวะนี้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับอาสวะนี้เรียกว่าอธิปัญญาสิกขา เนี่ยนะ พันสิกขาสามเนี่ยนะอธิศีลสิกขาอธิจิตตสิกขาอธิปัญญาสิกขาเนี่ย ในที่อื่นท่านกล่าวว่าศาสนานี้มีสิกขาโดยลำดับเรียกว่าอนุปุพพสิกขาฉะนั้นการปฏิบัติการศึกษาสิกขาสามอธิศีลนะก็เพื่อเจริญอธิจิตเนี่ยนะศึกษาอธิศีลก็เพื่อรองรับอธิจิตอบรมอธิจิตเพื่อรองรับอธิปัญญาเพราะผู้ที่อบรมศีล อธิศีลอธิจิตอธิปัญญาได้อย่างบริบูรณ์ก็คือเป็นพระอรหันต์เพราะพระอรหันต์เนี่ยไม่ต้องศึกสิกขาคือไม่ต้องศึกษาสิกขาสามนี้อีกต่อไปเนี่ยนะเพราะเป็นผู้จบกิจในการศึกษา คำว่าภิกษุเห็นความเสื่อมนั้นแล้วพึงศึกษาเพื่อละ เมถุนธรรมนั้นเสียเนี่ยนะก็คือพึงศึกษาแม้อธิศีลพึงศึกษาแม้อธิจิตพึงศึกษาแม้อธิปัญญา เพื่อละเพื่อสงบเพื่อระงับเพื่อสละคืนเพื่อระงับเมถุนธรรม เพราะฉะนั้นก็เมื่อนึกถึงสิกขาเนี่ยนะนึกถึงนะเพื่อว่า อธิศีลจะเกิดได้ยังไงอธิจิตจะเกิดได้ยังไงอธิปัญญาจะเกิดได้ยังไงอธิปัญญาจะเกิดบ่อยๆได้ยังไงนี่เรียกว่านึกถึงสิกขาเหล่านี้ให้บ่อย เพราะเมื่อนึกถึงบ่อยก็รู้เมื่อรู้ก็จะเห็นเมื่อเห็นก็พิจารณา พิจารณาอบรมสิกขาเหล่านั้นเนี่ยนะมันเมื่อรู้เมื่อเห็นเมื่อพิจารณาอย่างนี้ก็อธิษฐานจิตเนี่ยอธิษฐานให้สิกขาเนี่ยเจริญงอกงามยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อเจริญอย่างนี้แล้วก็ปรับอินทรีย์นะน้อมใจไปด้วยศรัทธาประคองความเพียรตั้งสติตั้งจิตให้มั่นรู้ชัดด้วยปัญญาอันนี้ก็เมื่ออบรมสิกขาให้สิกขาเป็นไปเนี่ยนะก็ให้อินทรีย์เนี่ยเจริญยิ่งยิ่งขึ้นเนี่ยนะเพราะว่าผู้ที่มีอธิศีลสิกขาคือเป็นผู้มีศรัทธาบริบูรณ์ ผู้ที่มีอธิจิตตสิกขาก็คือมีวิริยะสติและสมาธิผู้ที่มีอธิปัญญาสิกขาก็คือมีปัญญาเนี่ยนะเพราะ สิกขาสามก็คืออินทรีย์ห้าเนี่ยนะก็ไม่ได้มีความต่างกันโดยอรรถอะไร เพราะเมื่อบริบูรณ์ด้วยอินทรีย์ห้าอย่างนี้ก็จะรู้ยิ่งธรรมะที่พึงรู้ยิ่งเนี่ยนะอะไรก็คือรู้ยิ่งด้วยญาตปริญญากำหนดรู้ธรรมะที่ควรกำหนดรู้ด้วยตีรณปริญญาละธรรมะที่ควรละด้วย ปหานะปริญญาก็จะเจริญธรรมะที่ควรเจริญคืออริยมรรคเนี่ยนะ มันก็จะทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานและสามัญญผลที่ควรทำให้แจ้งเพราะฉะนั้นพึงศึกษาพึงประพฤติเอื้อเฟื้อประพฤติด้วยดีสมาทานประพฤติซึ่งสิกขาสามเหล่านี้เพราะฉะนั้นภิกษุ นั้นจึงชื่อว่าเห็นความเสื่อมนั้นแล้วพึงศึกษาสิกขาสามเหล่านี้แหละเพื่อละเมถุนธรรมนะคือเห็นโทษของการศึกเห็นคุณของการบวชอย่างนี้แล้วก็หมั่นอบรมตั้งมั่นอยู่ในไตรสิกขาเหล่านี้นะ โดยสรุปคาถาที่ว่ายศและเกียรติในกาลก่อนของภิกษุนั้นย่อมเสื่อมไป ภิกษุเห็นความเสื่อมแม้นั้นแล้วพึงศึกษาเพื่อละเมถุนธรรมเสียเนี่ยนะ ภิกษุนั้นถึงพร้อมด้วยความดำริ ย่อมซบเซาเหมือนคนกำพร้า ได้ยินเสียงติเตียนของชนเหล่าอื่นแล้วย่อมเป็นผู้เก้อเขินเป็นผู้เช่นนั้นเนี่ยนะคือถ้าศึกมาจะอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยนะ ก็จะถึงพร้อมด้วยความดำรินะซบเซาเหมือนคนกำพร้าถ้าศึกมาก็อย่างนั้นแหละ คืออะไรภิกษุนั้นอันความดำริในกามนะพอศึกมาแล้วจะมาคิดธรรมะใช่ไหม คิดรอกมาคิดถึงกามแล้วกันนี่ดำริด้วยคิดด้วยความพยาบาทเนี่ยนะพยาบาทวิตกก็กลุ่มรุมดำริด้วยความเบียดเบียนดำริด้วยทิฏฐิถูกต้องครอบงำกลุ่มรุมประกอบ พันก็แล้วย่อมซบเซาซึมเซาเสื่อมซึมง้อยเงาเหมือนคนกำพร้าเหมือนคนโง่เหมือนคนหลงไหลฉะนั้นแหละนะคือเมื่อก่อนเคยมีแต่เนกขัมมะวิตกอัพยาปาทาวิตกอวิหิงสาวิตกอยู่ด้วยสัมมาทิฏฐิเจริญสมถะวิปัสสนาเป็นไปใช่ไหมแต่ตอนนี้ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วเนี่ยนะก็หมกมุ่นในกามวิตกพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกอทิฏฐิเนี่ยพาไปแล้วค่ะนี่ เพิ่นก็ย่อมซบเซาเสื่องซึมซึมเซาเสื่องซึมง้อยเงาเหมือนคนกำพร้าคนโง่คนหลงไหลอุปมาเหมือนนกเขาเนี่ยคอยดักจับหนูอยู่ที่กิ่งไม้ย่อมซบเซาซึมเซาเสื่องซึมง้อยเหงาฉันใด นะเคยเห็นนกมันรอดักหนูนะนกเนี่ยที่มันจับอยู่กิ่งไม้มันเงียบนิ่งไงนิ่งงั้นจะคอยเห็นหนูอ่ะ เหมือนสุนัขจิ้งจอก ดักจับปลาอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำก็ย่อมซบเซาซึมเซาเสื่องซึมง้อยเหงาฉันใด แมวคอยดักจับหนูในที่ต่อในที่ท่อน้ำที่ฝั่งน้ำมีน้ำเปียกย่อมซบเซาซึมเซาเสื่องซึมง้อยเหงาฉันใด ลามีแผลที่หลังเนี่ยลานะ ย่อมซบเซาซึมเซาเสื่อมซึมง้อยเหงาอยู่ที่โขดหินที่ท่าน้ำและฝั่งมีน้ำ ฝั่งมีเปลือกตมฉันใด ภิกษุนั้นก็เหมือนกันฉันนั้นนั่นแหละเป็นผู้หมุนไปผิดอันความดำริในกามเนี่ยนะคิดถึงแต่กามคิดถึงด้วยอำนาจ กิเลสกามดำริด้วยความพยาบาทดำริด้วยความเบียดเบียนดำริด้วยทิฏฐิถูกต้องครอบงำกลุ่มรุมประกอบย่อมซบเซาซึมเซาเสื่องซึมง้อยเหงาฉันนั้นเหมือนคนกำพร้าคนโง่คนหลงไหลเพราะฉะนั้นจึงชื่อว่ามากไปด้วยความดำริย่อมซบเซาเหมือนคนกำพร้าเนี่ยนะก็ชีวิตของผู้ที่ศึกมาเป็นอย่างนั้นแหละ ไม่ต่างอะไร